เมื่อวาน เมื่อคืนเมื่อวาน หลวงพ่อคิดว่าจะลงมาศาลา เพราะว่าเป็นวันพระวันแรกนะ8 ค่ำแรม8 ค่ำ วันแรกหลวงพ่อคิดว่าจะลง <coughs> ศาลา พอ ใกล้ๆค่ำฝนเทลงมาอย่างแรงทั้งฟ้าร้องด้วย ถ้าลงไปก็คงจะไม่มีอะไร ก็เลยให้พวกครูบาทั้งหลาย <coughs> พากันทำวัดเงียบใช่นะ หลวงพ่อ ลงมาก็คงจะไม่ได้พูดอะไร ให้ลูกหลานทำวัดเย็นจ้ะ หลวงพ่อก็เลยขึ้นไปเมื่อวาน ไม่ ได้ลงมา ถ้าไม่จริงก็อยากจะลงมาพบกับ ศรัทธาญาติโยมลูกหลาน <coughs> เพราะเป็นวันพระเริ่มแรกนะ เป็นวันพระแรกนะ แต่มันมีอุปสรรคนะ ก็เลยไม่ได้ลงมานะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 14 กรกฎาคมพุทธศักราช 2563 วันนี้เป็นวันแรม9 ค่ำ หลวงพ่อเองอยากจะ พูดกล่าวบอกข่าว แจ้งข่าว ให้กับคณะทาญาติโยมผู้ที่ร่วมกัน ถวายยอดฉัตรเจดีย์ขององค์หลวงตานะ <coughs> ตอนนี้ก็ เริ่มแล้วนะศรัทธาญาติโยมจวนจะเสร็จแล้วนะ เมื่อวานเขาก็รายงานมาจากกรุงเทพว่า วันนี้วันที่ 13 วันเมื่อวานกรกฎาคมพุทธศักราช 2563 หลวงพ่อ เองก็ขอแจ้งข่าวบอกกล่าวให้คณะศรัทธาญาติโยมลูกหลาน ที่ต้องการทราบการดำเนินเคลือบปียอดเจดีย์หลวงตามหาบุญญสัมปันโนวัดป่าบ้านตาด ยอดฉัตรหล่อด้วยทองแดง <coughs> เคลือบด้วยทองคำ เคลือบได้หนาเท่ากับกระดาษ A4 นะกระดาษเนี่ยนะความหนานะติดอยู่ในทองแดงนะ จะเคลือบแล้วเสร็จจะส่งถึงวัดป่าบ้านตาดทุกชิ้น วันที่5 สิงหาคม 63 คณะสัตยาญาติโยมลูกหลานคงจะอยากจะทราบว่า ใช้จ่ายเคลือบทอง ปียอดเป็นเงินเท่าไหร่ เคลือบตารางเม็ดละ 70,000 นะลูกหลาน ตารางเม็ดละ 70,000 ค่าแรงค่าเคลือบนะ ยังมีค่าอุปกรณ์อีก <coughs> อุปกรณ์ที่ดำเนินการเคลือบทอง แล้วก็ ตกลงกับผู้ทำงานตามสัญญาเป็นเงิน7 ล้านบาท <coughs> ค่าแรงเฉพาะค่าแรงนะ7 ล้านบาท ค่าอุปกรณ์อีกประมาณ2 ล้านกว่าๆนะจะรวมแล้วก็ประมาณเกือบ10 ล้านนะ งานเคลือบทองคราวนี้นะ ครั้งนี้ คณะกรรมการทองก็มี เสียต้อมเสียทีคุณเปิ้ล คุณไพศาลคุณแอด แล้วก็คุณโม่ เนี่ยนะ ที่ร่วมกันดู สถาพร ร่วมกันดู <coughs> การดำเนินงานเกี่ยวกับยอดฉัตรเจดีย์หลวงตานะ และคณะวันนี้คณะกรรมการดำเนินงานได้จ่ายไปแล้วตามงวดงาน 3,150,000 และก็คงเหลือค้างจ่ายขณะนี้ 3,850,000 ถ้าเป็นขบวนรถไฟก็เป็นขบวนสุดท้ายแหละ จะจบแล้ว แต่ลูกหลานศรัทธาญาติโยม ผู้ที่ยังไม่มีส่วนร่วมในยอดพระเจดีย์ ขององค์หลวงตาก็เชิญนะ เชิญร่วมบัญชีวัดป่านาคำน้อย เพื่อทำยอดฉัตรเจดีย์หลวงตามหาบัว ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนสาขาโลตัสบ้านผือ เลขที่บัญชี 408859176-0 ถ้าว่า ต้องการนะก็โทรมาถาม ธนาคารไทยพาณิชย์ โลตัสบ้านผือธนาคารเขาจะบอกให้ทันทีละ เลขที่บัญชี ยอดฉัตรพระเจดีย์ของหลวงตา ถ้าหากว่า ลูกหลานผู้ใดตกขบวนยังไม่ได้ทำยอดฉัตรนะ ถ้าผู้ใดทำแล้วก็ไม่เป็นไร ทำแล้วก็แล้วไปนะลูกหลานหรือจะทำซ้ำอีกก็ยังได้ แต่ก็เนี่ยจะได้ใช้อีกประมาณ 3,850,000 ค่าแรงนะ แต่ทองก็ยังเหลืออยู่ถ้ามันทอง เหลือ ถ้าทองเหลือนะ คงจะเปียก คงจะเคลือบพระพุทธรูปอีกนะ เคลือบพระพุทธรูปแล้วก็เคลือบ บุษบก อย่างสองอย่างนะลูกหลานนะ บุษบกนะคงหลายกิโลเหมือนกันแต่คงจะไม่มากหรอก เพราะสูง6 เมตร กว้างแล้วก็เกือบเมตรนะ มันเลี้ยวขึ้นไปคงใช้ทอง ประมาณอย่างมากไม่น่าจะเกิน5 กิโลพระพุทธรูปก็เหมือนกัน พระพุทธรูปก็ประมาณนี้แหละ พระพุทธรูปสูง5 เมตรนะ หน้าตัก3 เมตร แต่ที่แรกว่าลงจะลงรักปิดทอง แต่พอดูแล้ว เคลือบทองจะมั่นคงกว่า จะอยู่ได้นานกว่าพอมันเคลือบมันติดเข้าไปเนื้อผิวทองแดง เพราะนั้นคณะกรรมการก็กำลังคิดกันอยู่ แต่หลวงพ่อก็แต่ถ้าใครคิดก็ทำให้ดีที่สุดนะลูกหลานนะ หลวงพ่อก็พูดเพียงแค่นั้นนะส่วนราคา คงจะพูดจะกล่าวกันถ้าของดีใครๆก็อยากจะได้ของดีนะ ให้มันจบๆไป นั่นนะ แล้วก็ ในเมื่อเคลือบทองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็ส่งมาวันที่5ส่งวันที่5แล้วก็ รถเคนจะเข้ามาวันที่1นะ วันที่1สิงหา มาเตรียมพร้อม จะตั้งยังไง รถเคนในรถเคนยาวนะลูกหลานนะ สูงตั้งเขาว่า80 เมตรความแขนยาวของมัน เพราะว่าเจดีย์ของหลวงตาเนี่ย61 เมตรความสูงของเจดีย์หลวงตา เพราะนั้นก็ต้องรถเคนก็ต้องแขนยาว จากนั้นก็พอยกขึ้นไป พอเสร็จมาถึงแล้วก็ยก ขึ้นไปแล้วก็ฐานที่หนึ่งสวมลงไปก็คงจะเทปูน ล็อกเอาไว้ พอมันปูนหมาดแข็งขึ้นมาแล้วก็เท ล็อกยอดที่สองลงไป ก็เทล็อกไว้อีกปูน ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงวัน ที่8ที่9แล้วก็เตรียมตัวแล้วตอนนี้แล้วก็วันที่12สิงหา ทูลกระหม่อม คงจะเสด็จนะ พระองค์คงจะเสด็จทางจังหวัดเขาทูลเชิญเสด็จยอดยกยอดฉัตรนะ วันที่12เพราะนั้นพี่น้องศรัทธาญาติโยมลูกหลานศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตา พร้อมกันที่วัดป่าบ้านตาดวันที่12สิงหานะลูกหลานนะ เพื่อเทยอดฉัตร เพื่อยกยอดฉัตรเจดีย์ของหลวงตาพร้อมกัน อันนี้ก็นี่แหละเจดีย์หลวงตาก็ไปได้เรื่อยๆ แต่จากนั้นเขาคงจะ พอยกยอดฉัตรเสร็จแล้วก็คงจะลื้อนั่งร้านแหละท่าน ลื้อนั่งร้านลงมาแล้วก็คงต่อไปก็คง บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุ พระพุทธรูปหลวงปู่อุ่น ที่เต่าบนพระเจดีย์ จากนั้นก็ ลือนั่งร้านออกมาทั้งหมดแต่บ้านจบละ มันก็มีแต่ตกแต่งทั้งข้างล่าง อันนี้ก็ทำบุษบกเข้าไปแล้วก็มีประตูปิดประตูก็กำลังทำอยู่นะลูกหลานนะกำลังทำอยู่ จ่ายเงินไปงวดแรกแล้ว จ่ายเงินมัดจำไปแล้ว 500,000 กว่าบาทมา นี่แหละเงินของลูกหลานศรัทธาญาติโยมที่ถวายหลวงพ่อมานะหลวงพ่อกำลังเริ่มนะ ให้คณะกรรมการ ผู้เกี่ยวข้องนะกำลังเริ่มอ่าน จัดการที่จะใช้จตุปัจจัย อย่างวันนี้ก็คงจะมีการเข้าไป จ่ายอีกเหมือนกันนะวันนี้นะ งวดงานวันนี้นะ ยอด ค่าแรงพระเจดีย์ของหลวงตาเนี่ยประมาณ 1,50,000 วันนี้ 1,50,000 บาทนะวันนี้ ก็คงจะจ่าย วันนี้ เนี่ยนะจตุปัจจัยก็เริ่มไหลทะลักออกไปเรื่อยๆต่อไปก็คงจะ แต่ถนน แต่สะพานนะสะพานเข้าข้ามไปจิตตาคารของหลวงตานะมีเจ้าภาพ คุณอิฟเป็นเจ้าภาพกับครอบครัวอันนั้นคือ 1,550,000 อันนี้ยังเหลือยังไม่เสร็จแล้วเสร็จนะเขายังไม่เบิก แต่เบิกไป2 งวดแล้ว ยังเหลืองวดสุดท้าย ยังอีก3กับงวด4คงจะเบิกพร้อมกันแหละงวด3กับงวด4นะเป็นเงิน 6,500,000 650,000 650,000งวดสุดท้าย นี่แหละ จากนั้นต่อไปก็คงจะทำถนนและลูกหลานหลวงพ่อเลยไม่ตกกังวลเหลือเกินเรื่องเจดีย์หลวงตาเดี๋ยวนี้ กลัวมันจะเละ กลัวจะเทไม่ได้ ถ้าเทไม่ได้แล้วโอ้ตายเสียเวลาช้าอีกละ หลวงพ่อไปถึงเจดีย์หลวงตาหลวงพ่อโอ้ แต่ไม่ให้มันตกเลยก็ไม่ได้เดี๋ยวชาวบ้านเขาเดือดร้อน แต่เทพเจ้าเราเทวะบริเวณใกล้ๆเจดีย์นะจะเพิ่งตกเนอะเว้นช่องให้เว้นช่องให้หน่อยวะ เพื่อจะให้เจดีย์หลวงตา แล้วเสร็จ เพื่อจะได้เทปูนซีเมนต์ ถ้าหากว่าไม่ฝนตกมา มันเปียกแฉะไปหมดเทปูนไม่ได้เดี๋ยวงานของหลวงตาจะทำยังไง คนทั้งหลายก็จะเป็นหลุมข้างพระเจดีย์ แล้วก็มีแต่ขี้ตมขี้โคลนไปหมดเลย เพราะว่าเรายังไม่ได้เทปูนนะ มัน มาอยู่ที่ศาลาใหญ่มันก็ไม่ได้มันไกลเกินไปใครก็อยากจะไปดูใช่ไหมเวลายกฉัตรนะ ถ้าว่าพอไปดูแล้วก็หาที่อยู่ไม่ได้ใช่ เพราะอะไรเพราะว่า ไม่แต่มีแต่ขี้ตมขี้โคลนมันเปียกแฉะไปหมดนะ นี่แหละหลวงพ่อกับวิตกกังวลจุดนี้แหละจุดหนึ่ง บอกผู้เกี่ยวข้อง ศรัทธาญาติโยมผู้เกี่ยวข้องลูกหลานผู้เกี่ยวข้องให้ช่วยๆกันเร่งๆงานให้หน่อยนะ หลวงพ่อก็เพียงแต่พูดเพียงแค่นั้นน่ะ นี่แหละอันนี้เล่าเก่าให้ลูกหลานได้ฟังได้รับทราบว่างานเจดีย์ของหลวงตาเนี่ย เป็นยังไงถึงไหนแล้วนานหลวงพ่อไม่ได้พูดถึงนะ หลวงพ่อไม่ได้พูดถึงนาน แต่เรื่องตกแต่งภายในอย่างอื่น ก็คงจะเริ่มกันละ ตกแต่งพิพิธภัณฑ์ อันนั้นก็คงจะ เริ่มกันอีก นี่แหละงาน เจดีย์ของหลวงตานะ แต่งานของพวกเรานะบัดนี้ งานของพวกเราเนี่ยสำคัญกว่า ทำไมจึงสำคัญกว่า <laughs> งาน หรือภพหรือชาติ หรือกิเลสภายในจิตใจของเราจุดนี้สำคัญกว่านะลูกหลานนะ อย่าไปถือว่างานเจดีย์หลวงตาสำคัญหลวงตาเนี่ย ท่านจะไม่กลับมาเหยียบแผ่นดินนี้อีกเป็นอนันตกาลนะ หลวงตานะแต่ในพวกเราเห็นว่าหลวงตามี เป็นผู้มีพระคุณอย่างยิ่ง พวกเราก็เลย สร้าง ถาวรวัตถุขึ้นมาเพื่อเป็นอนุสรณ์สถาน ถ้าพวกเราไม่สร้างเอาไว้ก็อนุสรณ์สถานก็คงจะไม่มี แต่พวกเราสร้างขึ้นมาเป็นอนุสรณ์สถาน เพื่อรำลึกถึงพระคุณขององค์หลวงตานะ นี่แหละอันนั้นก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่จำเป็นและสำคัญแต่ถึงยังไง เราจะให้ความสำคัญแต่เรื่องพระเจดีย์อย่างเดียว โดยที่ไม่ได้มองตนเองอันนั้นก็ขาดเหมือนกันนะลูกหลานนะ เพราะนั้นพวกเราต้องมองตนเองแต่นี่ เราจะชำระใจยังไง จึงจะพ้นทุกข์ในวัฏสงสารเหมือนกับองค์หลวงตานะ หลวงตาท่านพ้นทุกข์ไปแล้ว มีแต่ความปรารถนาสาธุหลวงตา รู้แจ้งเห็นธรรมอย่างไรหลุดพ้นทุกข์ยังไงก็ขอให้ข้าพเจ้าพ้นทุกข์ อย่างที่พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวก ที่พ้นทุกข์ในวัฏสงสารไม่มาเวียนว่ายตายเกิดอีกขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าทำบุญ มากหรือน้อยน้อยหรือมาก บุญกุศลเราทั้งหลายทั้งมวลขอให้มา เป็นพลังเกื้อกูลหนุนข้าพเจ้าขอให้ ข้าพเจ้าพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร เราก็มีความปรารถนาเท่านั้นแหละ แต่ปรารถนาเฉยๆไม่ทำไม่ได้นะลูกหลานนะ เหมือนกับเราปรารถนาอยากจะได้ข้าวเต็มยุ้งเต็มฉางอย่างลักษณะนะ ถ้าเราไม่ทำนะ เราไม่มีวิธีการทำวิธีการหาเงินมาซื้อข้าวมันก็ถึงจะปรารถนายังไงมันก็ไม่ ข้าวมันก็ไม่เข้ามาในยุ้งในฉางของเราได้ แต่เมื่อเราปรารถนาแล้วเราก็ต้องทำนา ถ้าไม่ทำนาเราก็ต้องหาวิธีการหาเงินที่จะซื้อข้าวมาใส่ยุ้งใส่ฉางของเรานะ นั่นนะมีวิธีกรรมยังไงนี่ก็เหมือนกันนะ เราปรารถนาอยากจะพ้นทุกข์แต่เราขี้เกียจ เราไม่ภาวนา เราไม่ประกอบคุณงามความดี จุดอานิสงส์จุดนั้นจะมาได้อย่างไร ก่อนที่จะมาได้ก็พวกเราก็ต้อง ประกอบคุณงามความดีเก็บเล็กผสมน้อย สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมี จากนั้นบารมีก็ค่อยเต็มตื้นขึ้นเรื่อยๆจากนั้นก็ ความพ้นทุกข์ หรือว่าบารมีถึงที่สุดแล้วก็นะ พ้นทุกข์ในวัฏสงสารอย่างที่พระพุทธเจ้า ท่านก็ไม่ใช่ว่า ท่านภาวนาและ ปรารถนาในชาตินี้ภพนี้ท่านก็จะได้เป็นพระพุทธเจ้าเลยไม่ใช่นะลูกหลานนะ ถ้าเราศึกษาในพุทธประวัติ ผสมปฐมโพธิ หรือว่า แนวแถวของพุทธ บารมีของพุทธะ ที่พระองค์ ใช้ ภพชาติเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย มิใช่น้อยเลย มากมายมหาศาล ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ นี่แหละพวกเราก็ ไม่แพ้กันกับพระพุทธเจ้าเผลอๆทางว่าเราไม่ ตั้งอกตั้งใจอาจจะนานกว่าพระพุทธเจ้าอีกต่างหาก เพราะว่าจิตใจตรงนี้มันเวียนว่ายตายเกิดแต่วัฏสงสารเนี่ยนานเท่านั้นถ้าเราไม่เห็นโทษนะ ถ้าเราไม่เห็นโทษก็คงจะจมปลักไปอีกนาน ถ้าเราเห็นโทษแล้วก็ พยายามประกอบคุณงามความดี สั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตใจชำระ ใจด้วยตปธรรมคือศีลสมาธิปัญญานะ ชำระกิเลสไปทีละน้อยละน้อยละน้อยผลที่สุดก็ เหมือนกับเราอาบน้ำชำระกายนั่นนะ ตะโกนก็มีแต่ขี้ตมขี้โคลนมอมแมม แต่พอเราพยายาม อาบน้ำชำระกายของเราทีละเล็กทีละน้อยผลที่สุดก็สะอาดขึ้นไปเรื่อยๆ ผลจนสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง ขึ้นมาได้ก็เพราะว่า เราใส่ใจ เจ้าของเราเจ้าของตัวของเราใส่ใจที่จะชำระ กายวาจาใจของเราให้สะอาดนะ ไม่มีใครนะลูกหลานนะ ไม่มีใครที่จะช่วยเราได้จุดนี้ตัวของเราเองตัวของเรานะช่วยตัวเราเอง ที่จะชำระใจให้บริสุทธิ์หลุดพ้นนะ แต่อย่างอื่นคนอื่นช่วยได้นะ แต่จะชำระใจจิตใจให้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสนั้นเป็นหน้าที่ของเราโดยตรงไม่มีใครที่จะช่วยเราได้ นอกจากตัวของเราแต่ผู้อื่นไม่จะเสริมท่านเองนะ เสริมก็คืออะไรก็คือแนะนำสั่งสอนบอกกล่าว ควรทำอย่างนี้นะควรปฏิบัติอย่างนี้นะอย่างพระพุทธเจ้า ที่ท่านสอนที่วางหลักธรรมคำสอนเอาไว้นะ จากนั้นก็เราปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนเดินมาอย่างนี้นะที่เราเดินมาแล้วนะ เราเดินมาแล้วมาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ให้พวกเธอท่านทั้งหลายทุกเจ้าทั้งหลายเดินมาตามทางสายที่เราเดินนี่นะเดินอย่างนี้นะมรรคาคือมรรคแปดนี่นะ จากนั้นเราก็เดินตามหลักธรรมคำสอน ที่พระพุทธเจ้าที่ท่านได้วางเอาไว้แล้วนะ ถึงพูดก็จุดหมายถึงจุดหมายปลายทางถ้าหาว่าพวกเรา ทั้งเดินด้วยทั้ง <laughs> สนุกสนานไปด้วยทั้งเที่ยวไปด้วยทั้งเดินไปด้วย คล้ายๆผมมันก็ไม่ถึงจุดหมายปลายทางง่ายเหมือนกันนะ แต่เราทำก้มหน้าก้มตาเดินดุ่มดุ่มดุ่มไป ผลในสุดก็ถึงจุดหมายปลายทางตามแนวแถวของพุทธะนะ ถ้าวันทั้งเดินทั้งเที่ยวทั้งเล่นไปด้วย มันก็ทำให้การเดินทาง เนิ่นช้าล่าช้า เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ใส่ใจ อันนี้จุดนี้คือจุดหนึ่งนะ เพราะนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านว่าตั้งใจนะภาวนานะเร่งความเพียรนะ พยายามดูตรวจตราดูตนเองนะเร่งนะเร่งความภาคเพียรนะ ชีวิตของเราไม่ได้มันไม่ยืนยาวนะชีวิตของเราน้อยนักนะ แต่เหมือนเตือนกันเหมือนเอาความตายมาขู่กันอีกละทีนี้เพราะกิเลสมันไม่ชอบนะ กิเลสมันไม่ชอบว่าเอ๊ะทำไมเอาความตายมาขู่กันวะนะ แต่ตามไม่จริง ไม่ได้ขู่พูดตามความเป็นจริงนะ เพราะกิเลสมันไม่ชอบความจริงนะมันชอบความจอมปลอมหลอกๆไปหลอกมากิเลสนะ คุณจะต้องมีอายุยืนยาวเท่านั้นปี100 ปี120 ปีน่ะอายุของคุณนะ มีแต่ความสุข กายสุขใจตลอดนะ กิเลสมันชอบนะ แต่กิเลสถ้าว่าธรรมบอก เราแล้วไม่แน่นอนนะ ไม่รู้จะใจขาดเมื่อไหร่ ใจขาดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นตายเพราะนั้นอย่าตั้งอยู่ในความประมาทนะ ประกอบคุณงามความดีนะสั่งสมบุญกุศลเอาไว้นะตายแล้วไม่สูญนะตายแล้วเกิดอีกนะ ต้องตั้งอยู่ในอย่าตั้งอยู่ในความประมาทนะเตรียมพร้อมมาอยู่เสมอนะ อย่าไปสนุกสนานเพลิดเพลินเฮฮาจนเกินไปนะ อย่าไปกินเหล้าเมายานะอย่าไปเสเพลนะ ให้เดินตามแนวแถว ทำคำสอนของพุทธะให้มีศีล สมาธิปัญญานะ เราไม่ชอบจุดนี้ถ้าเตือนอย่างนี้นะ ถ้าเตือนอย่างนั้น คุณจะมีอายุยืนยาว มีบุญวาสนาบารมี มีบุญหนักสักใหญ่คุณจะรวยไปข้างหน้าอันนั้นกิเลสมันชอบนะนี่แหละ สรุปแล้วก็คือ เราเนี่ย จะหนักในธรรมหรือจะหนักไปทางกิเลสเนี่ยต้องถามดูตนเองนะท่านเอง ถ้าผู้ที่มีอุปนิสัยนะ ก็หนักไปทางธรรมนะ ถ้านิสัยยังชอบเลื่อนลอยอยู่ก็ชอบไปทางกิเลสนะ มันนานาจิตตังนานาทัศนะจริงๆนะลูกหลานในเรื่องนี้นะ อันนี้มีแต่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์นะหลักธรรมคำสอนของพุทธะนะ จะมาบอกกล่าวเล่าสิบให้พวกเราท่านทั้งหลาย ไม่ให้ตั้งอยู่ในความประมาท ให้สั่งสมคุณงามความดีให้สั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจเนอะมีแต่ท่านสอนอย่างนั้น แต่พวกเราจะฟังหรือไม่ฟังเราจะฟังกิเลส หรือเราจะฟังธรรม ถ้าเราฟังกิเลสกันนะมันก็ตรงจมปลักไปทางกิเลสนะ ถ้าว่าเราจะฟังธรรมมันก็ฝืน ถอน เสี้ยนน้ำออกจากจิตใจมันก็เจ็บปวดอยู่บ้างนะแต่ถอนออกมาแล้วก็ เบาสบายมีความสุขนะ ดีกว่าที่มันจะ เสี้ยนน้ำมันจะจมปลักอยู่ในร่างกายของเรา อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันประพฤติปฏิบัตินะลูกหลานทุกคู่ทุกคนนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะท่านี้นะ สัพพะโร คาวินิมุตโต
สัมมาสันตา
ปาวาสิโต สัพพะเวรมติ กันโต นิ โมโต จตุวังภาวาส ปิ ติโย วิวาชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี
ที ขา
ยุโก ภาวะอภิวาทนาสี ลิสานิ จังวุฒา ปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏ ทานติอายุวันโน สุขัง ปาลารัตนัตยานุภาเวนั
รัตนัตยเตยสา
โด คาโลคาพยาเวลาโตกาสตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุเสสโต กายาสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบลัง สิ ริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวา สาตวัสสาจะอายุจา ชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดา โส ทิ ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมะปัตโต และหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชื่อหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพะเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา